มีเมนูมื้อดึกมาแนะนำ อันนี้ใช้สาหร่ายของมิสเตอร์เคนะ เอาแค่กำมือหนึ่งพอ เติมน้ำร้อนแล้วรอ สิบ นาที ใช้น้ำส้มสายชู สอง ช้อน ซีอิ๊วขาว สอง ช้อน น้ำมันงา สอง ช้อน พริกเผาช้อนหนึ่งพูนๆ พริกป่นกับงาตามชอบ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ใส่สาหร่าย ขอเพิ่มเส้นแก้วไปด้วย คลุกให้เข้ากันได้เลย ท็อปหมูไปอีกนิดหน่อย เรียบร้อยยำสาหร่ายสไตล์ไทยๆ อืม รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานหอมงา อยากให้สาหร่ายกรอบกว่านี้ลวกเสร็จให้เอาไปแช่น้ำแข็งนะ ใครชอบกินสาหร่ายไปลองดู